ตลาดสดในประเทศไทยนะครับ มีแทบทุกจังหวัดทุกอำเภอ และมีอยู่หนึ่งตลาดที่มีเสน่ห์น่าสนใจ ของกินเยอะของใช้แยะ และตลาดที่พูดถึงนั่นก็คือ ตลาดโพธารามครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดโพธารามนะครับ ตลาดโพธารามอยู่ใจกลางอำเภอโพธารามนะครับ โพธารามเป็นอีกหนึ่งอำเภอในสิบอำเภอของจังหวัดราชบุรีนะครับ โดยตลาดจะมีสินค้าทั้งของสด ของแห้ง เสื้อผ้า ธนาคาร คลินิก และถ้าใครอยากทำบุญ วัดก็อยู่ใจกลางตลาด สามารถใส่บาตรได้ตอนเช้าๆ และยังไม่หมดแค่นี้นะ ในตัวตลาดยังมีบ้านเรือนแบบเก่าๆ ที่ยังคงรักษาไว้เป็นอย่างดี มีสตรีทอาร์ตร่วมสมัย มีระบบขนส่งทั้งรถสองแถว สถานีรถไฟ อยู่ติดกับตัวตลาด ทำให้การเดินทางสะดวกมาก หรือถ้าใครชอบธรรมชาติ ด้านในสุดก็ติดริมน้ำแม่กลอง ที่ไหลมาจากจังหวัดกาญจนบุรี จัดได้ว่าเป็นสถานที่พักผ่อนของชาวโพธารามและนักท่องเที่ยว และท้ายสุดนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากให้ทุกคนมาเที่ยวราชบุรีกันเยอะๆ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย